ผมเคยคิดนะว่าทันตแพทย์เนี่ยเป็นงานที่แบบมันสบายสบาย จบมาใส่ชุดขาวๆได้นั่งทำฟันห้องแอร์เย็นๆเพลงบรรเลงเบาๆรายได้ก็โคตรจะดีเลยในสายตาของผมในทางที่ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่เคยไปทำฟันแล้วคุณแม่ต้องควักเงิน 1,000-2,000 จ่ายค่าทำฟันหมอทำ10 นาทีเอง ผมรู้สึกว่าอยากเป็นจังเลยทันตแพทย์สบายสบายรวยรวย นะแต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้ขนาดนั้น แต่ตอนที่เราเป็นหมอจริงเรารู้เลยว่าหมอฟันเนี่ยมันเขาไม่ได้รวยแบบ อย่างที่เราคิดนะจริงๆพูดถึงชีวิตหมอฟันเนี่ยผมว่ามันยากตั้งแต่ตอนเรียนแล้วนะเข้าใจนะผมเชื่อว่าในทุกสาขาวิชาเนี่ยมันยากหมดอะตอนเราไปเรียนเพราะเราเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งมัธยมเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยอะยากทุกอย่างแต่ผมอะสัมผัสกับคณะทันตแพทย์เนาะสิ่งที่มันต้องเรียนนะครับมันยากสุดๆที่ผมจำได้สมัยเรียนคือในเรื่องของ ศิลปะเรื่องของงานฝีมือ คือเราอาจจะเป็นเด็กที่รู้คำนวณฟิสิกส์เก่งท่องสูตรเคมีได้รู้จำชีววิทยาได้แต่มันต้องเอามือมานั่งแกะสลักแว็กซ์ออกมาเป็นรูปฟันเนี่ยโอ้โห คือทำให้เพื่อนผมหลายๆคนถอดใจเนี่ยบางหลายๆคนก็ไม่ไหวเลยนะเรียนขึ้นปี2เจอวิชาทันตแพทย์แล้วอะ ลาออกก็มีไอ้เนี่ยผมว่าเนี่ยความยากของมันหนึ่งนะยากสมัยเรียนอีกคือการรองรับกับอารมณ์ของอาจารย์อันนี้พูดกันตรงๆทันตแพทย์เองเห็นจะเป็นแบบแหมวิชาที่แบบดูเหมือนจะแบบแหมใช้ความบอบบางความประณีตแต่จริงๆการฝึกจิตใจของอาจารย์กับเราเนี่ยมันเยอะมาก ผมยังจำภาพที่แบบว่าเพื่อนส่งงานอาจารย์และอาจารย์ขว้างงานทิ้งต่อหน้าต่อตาได้เลยว่าไปทำมาใหม่เนี่ยคิดว่ามันมีแค่ในหนังแต่ในชีวิตจริงมันมีอันนี้นี่คือความยากแต่ทุกอย่างความยากมันส่งผลให้เราได้โดยที่เราไม่รู้ตัวผมเชื่อว่าทหารที่ถูกสั่งวิดพื้นซิทอัพทุกวันทุกวันสิ่งที่ได้มาคือความแข็งแกร่งของร่างกายของเขา ผมเพื่อนที่ถูกอาจารย์ขว้างงานทิ้งเนี่ยสุดท้ายมันก็ได้คือความแข็งแกร่งของจิตใจกลับมาเพราะสุดท้ายพอกลับมาทำงานเป็นทันตแพทย์จริงๆแล้วมันยากกว่าเรียนเยอะ ถ้าที่ผมจำได้ยากอะไรอย่างแรกเลยนะ อย่างแรกที่ผมรู้สึกว่าคือว่า ความยากของการที่เราก็คือคนคนหนึ่งอะ เพียงแค่เราเรียนจบ6 ปีมาเรามีคำว่าหมอติดตัวมา สำหรับผมผมมองว่ามันยากนะที่เราอยู่ดีเราจะต้องมา ทำตัวให้มันเหมือนมีมัน เป็นหมออะเป็นหมอจริงๆอะเอาตั้งแต่จบมาใหม่ๆนะยากไงรู้ไหมยากที่ทำให้คนไข้เชื่อถือว่า เฮ้ยนี่หมอจริงเหรอทำไมหมอหน้าเด็กจัง ลองนึกภาพนะสมัยนี้เด็กอายุจบมาผมจำไม่ได้ทันตแพทย์จบ23 24มั้งหน้าก็ยังละอ่อน คนไข้เราอายุ60เราต้องเป็นคุณหมอที่บางทีคุณป้า60เดินเข้ามาก็มาสวัสดีค่ะคุณหมอเรานี่แทบจะแบบต้องไหว้ก่อนต้องชิงไหว้ก่อนให้ทันนะนึกออกไหมแล้วก็ปรับตัวของความเป็นหมอในยากอันดับแรกทีนี้ยากในเนื้องานน่ะ ไอ้เรื่องการทำทักษะเนี่ยทันตแพทย์มันก็ยากอยู่คือตรงที่ว่า ตอนเรียน ด้วยความที่งานทันตแพทย์มันเป็นงานที่ว่าคล้ายๆกับงานช่างนะที่ผมจะเปรียบเทียบนะ คือ ทฤษฎีมันได้ แต่พอออกหน้างานจริงๆอ่ะเราไม่ได้ทำงานอยู่ บนเหล็กบนไม้ บนสิ่งของแต่เราทำงานฝีมือหัตถการอยู่บนมนุษย์อยู่บนสิ่งมีชีวิต นึกออกไหมอย่างมนุษย์แต่ละคนเอาแค่อาปากยังอาได้ไม่เท่ากันเลยครับ เนาะ มันยากแน่นอนเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ความหลากหลายทฤษฎีเรียนมาแบบนี้ตอนฝึกเจอคนไข้แบบนี้จบมาอาจจะเจอคนไข้ที่ยากกว่าเดิมอีกเยอะ ถูกไหมศิลปะของการทำผมว่ามันยากนะ การรองรับอารมณ์ก็เช่นเดียวกัน <laughs> คือต้องยอมรับว่ามันก็คืองานช่างประเภทหนึ่งนะ เราเคยไปตัดเสื้อไหม เราเคยแบบว่า ไปตัดผมไหม แล้วพอสุดท้ายช่างตัดเสื้อช่างตัดผมตัดให้เราแล้วเราไม่ happy อ่ะ ชีวิตหมอฟันก็เจอนะครับไม่ใช่ไม่เจอใช่ไหมคือบางครั้งเราก็ต้อง มาคุยกันในเรื่องของนามธรรมสิ่งที่มันจับต้องยากถามว่าถ้าผมเป็นหมอฟันทางด้านความสวยงามอ่ะ เอาแค่เนี้ย ความสวยงามอ่ะของ ถ้าเราเอาสิ่งของมาชิ้นหนึ่งให้คนดูว่าอันนี้สวยไหมอ่ะ ยังบอกไม่เหมือนกันเลยเช่นเดียวกันกับความต้องการของคนไข้อ่ะเขาอยากฟันสวยแต่คำว่าฟันสวยของคนไข้อ่ะ กับฟันสวยของเรามันเหมือนกันไหม ผมก็บอกได้เลยมันไม่เหมือนหรอกครับเราจินตนาการฟันของคนไข้ควรจะเป็นอย่างนี้ ช่างตัดผมเขาก็คงคิดเหมือนกันว่าเฮ้ย ศีรษะคุณเป็นอย่างนี้ตัดทรงนี้น่าจะสวยแต่สุดท้ายพอลูกค้าส่องกระจกมันไม่ใช่ เนี่ยนี่ก็คือความยากในงานทันตกรรมนะสำหรับน้องๆที่อยากจะเป็นหมอฟันเนี่ยตรงนี้ก็ต้องฝึกทักษะเหมือนกันว่าเราจะต้องนอกจากเราดีลกับเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วเรื่องของฝีมือศิลปกรรมแล้วเราต้องดีลกับเรื่องของจิตใจอีกนี่ว่าเป็นเรื่องที่ผมบอกว่าในงานทันตแพทย์ยากสุดๆจริงๆเลยนะสำหรับผมคือ การที่เรารักษาคนไม่ใช่รักษาฟัน รักษาฟันมันง่ายแต่รักษาคนมันยากและดูการทำงานดิครับงานหลายๆอาชีพตอกบัตร8 โมง 9 โมงเลิก4 โมง 5 โมงเย็นทันตแพทย์เป็นไงครับ2 ทุ่มอ่ะเวลามาตรฐานเลยนะยิ่งหมอฟันเอกชนนะผมบอกเลยอ่ะกลับบ้านเนี่ย2 ทุ่ม แต่เอาจริงๆความเป็นจริงอ่ะบางทีในช่วงพีคๆของผมตอนที่ยังแบบเป็นหนุ่มแน่นเลิกงานตี 1 ตี 2ยังมีเลย คือมันเป็นงานที่ใช้เวลามากๆคือใครมีแฟนเป็นหมอฟันทำใจนะคุณเลิกงาน5 โมงเย็นหมอฟันเพิ่งจะเริ่มเข้างานคนไข้เลิกงานเพิ่งจะมาทำฟันกันตอนเย็นอย่างแบบเวลา prime time อะไรเงี้ย ผมเคยคุยกับเพื่อนผมเหมือนกัน ว่า กูอะกรรมกรในห้องแอร์ คืออะไรครับ คือเราใช้สังขารของการทำงานนะต้องยอมรับว่าหมอฟันเนี่ย เห็นนักฟุตบอลอาชีพเขาใช้ชีวิตของเขาในการเตะฟุตบอลค่าแรงเขาอาจจะแพงกว่ากับกว่าหมอเยอะมากเขาอาจจะได้สัปดาห์หนึ่งเป็นหลักแสนหลักล้านเนาะ เราอาจจะต้องทำกันหลายเดือนแต่ว่า สุดท้ายก็มีอาชีพการทำมีช่วงของการใช้งานใช้ร่างกายหมอฟันก็เช่นเดียวกันหมอฟันเนี่ย คือผมว่ามันเป็นอาชีพที่ใช้สังขารจริงๆนะครับคือ คือเราเริ่มต้นมาเนี่ย เราทำงานเรายังไม่มีทักษะเราต้องใช้วิธีเรียนรู้ กว่าเราจะทำงานเก่งสมมติว่าผมยกตัวอย่างเราจบมาอายุ 23 24 กว่าเราจะชำนาญจริงๆในเรื่องของการใช้ skill ต่างๆผมว่ามันก็ต้องเลข3แล้ว 30 เพิ่มเติมไปความน่าเชื่อถือบางคน30หน้ายังละอ่อนเลย40นี่เข้า peak แล้ว50ผมเนี่ยตอนนี้ใกล้จะ50แล้วก็เริ่มรู้แล้วว่าสังขารคือสังขารใช่ไหม ยังจินตนาการไม่ออกเลยว่าตอนที่ตัวเองอายุ60หรือว่าจะเป็นไงหรือว่า50กว่าๆมันจะเป็นยังไงต้องยอมรับว่าเราใช้สังขารในการทำงานจริงนั่งทำงานในห้องแอร์คิดว่ามันดีไหม ผมว่ามันไม่ได้ดีเลยทุกคนก็รู้ว่าออฟฟิศซินโดรม พนักงานออฟฟิศขนาดนั่งหน้าคอมพิวเตอร์หรือนั่งบนโต๊ะบัญชีทำงานเนี่ย ยังปวดเมื่อยหลังเลยแต่หมอฟันนะ ทำงานอยู่บน field ถ้าเกิด field ของ โปรแกรมเมอร์คือหน้าจอคอมพิวเตอร์ขนาด20นิ้ว แต่ field ของหมอฟันคือช่องปาก ของมนุษย์ไม่กี่ตารางเซนติเมตร นอกจากนั้นเครื่องมือที่ลงไปทำอยู่บนหน่วยของตารางมิลลิเมตร เนี่ยมันแบบ ทุกอย่างต้องโฟกัสไปที่จุดประมาณในหนึ่งสักประมาณผมว่าไม่เกิน1ตารางเซนน่ะ1เซนคูณ1เซนน่ะแล้วก็โฟกัสจุดนั้นทำงานน่ะ มันใช้สังขารและความยากถ้านั่งอ่ะขนาดนั่งทำคออย่างนี้เรายังเมื่อยเลยแต่หมอฟันนะเคยเห็นไหมครับเคยสังเกตหมอฟันไหม บางคน เริ่มทำใหม่ๆนั่งอย่างนี้สักพักทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บางคนหน้าแทบจะแบบเข้าไปเจอปากคนไข้แล้วกลับไปปวดหลังพบเลยว่าหมอฟันมีปัญหาเรื่องกระดูกเต็มไปหมด นะครับจะให้ดีผมคิดว่าหมอฟันน่าจะมีแบบสามีหรือภรรยาเป็นหมอกระดูกเนี่ยมันช่วยกันได้ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้หมอกระดูกผมว่าหมอนวดก็ยังดีนะ <laughs> เวลาคนไข้พูดประโยคที่ไม่อยากได้ยินเลยว่าหูหมอแพงจังเลย คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในวิชาชีพเนี่ยแต่ละวิชาชีพเนี่ยมัน มีต้นทุนของเขา เราอาจจะรู้สึกว่าเรามาผ่ารากฟันเทียมทำไมหมอตี้ทำเร็วจังเลยเนี่ยโอ้โหแบบ15นาทีผ่าเสร็จแล้วเหรอโอ้โหจ่ายค่ารักษา 2-3 หมื่นเลยเหรอเนี่ย แต่ผมกำลังจะบอกว่ากว่ามันจะมาเป็น15นาทีที่หมอตี้ผ่าตัดรากฟันเทียมซี่หนึ่งแล้วเสร็จได้เนี่ย มันแลกมากับนับร้อยนับพันชั่วโมงของการสะสมประสบการณ์ น้ำตากี่หยดที่อ่านหนังสือถูกอาจารย์ดุด่า เวลาที่ใช้ในการอ่านหนังสือการสอบการฝึกทักษะ เคยทำซี่หนึ่ง1ชั่วโมงเก่งขึ้นเรื่อยๆจนเหลือ15นาทีแต่มันไม่ได้หมายความว่าหมอตี้มอบคุณค่าสิ่งแบบทำมันง่ายนะแค่15นาทีแต่มันคือสิ่งที่หมอสะสมมาทั้งชีวิตแล้วล่ะเอามาทำให้คนไข้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในเวลาที่มันจำกัดเพราะอย่างนั้นอย่าตีค่าความอะไรล่ะถูกแพงอยู่กับเวลาที่หมอใช้ให้ดูมากกว่าที่สิ่งที่หมอมอบให้ไปมันผ่านอะไรมามากมายกว่ามันจะไปลงถึงจุดนั้นได้อันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ก็อยากจะให้คนไข้รับทราบในมุมมองนี้เหมือนกัน